ก้าวไกลชงนิรโทษ 112 แบบมีเงื่อนไข ห้ามทำผิดซ้ำ 3-5 ปี แมตช์วัดใจเพื่อไทยและทักษิณ เดิมทีศุกร์ที่ผ่านมา 26 กรกฎาคม คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม สภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายชูศักดิ์ศิรินิลจากพรรคเพื่อไทยเป็นประธาน มีคิวต้องส่งรายงานผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการที่ปิดจ็อบประชุมนัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร แต่เนื่องจากกรรมาธิการขอตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดอีกครั้ง ทำให้จึงเลื่อนการส่งรายงานออกไป โดยมีการแจ้งในไลน์กลุ่มของกรรมาธิการ เมื่อตอนช่วง 5 ทุ่มของคืนวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า เอกสารยังไม่เรียบร้อย คาดว่าจะมีการยื่นต่อสภาในสัปดาห์นี้ และคาดว่ากรรมาธิการที่มาจากหลายพรรคการเมือง จะประสานไปยังวิปรัฐบาล เพื่อขอให้นำรายงานดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาในที่ประชุมสภาภายในสมัยประชุมรอบนี้ เพื่อที่สภาจะได้ต่อยอดในการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมที่ตอนนี้มีเสนอเข้าสภาไปแล้วอย่างน้อย 3 ร่างคือ ร่างของพรรคก้าวไกล ร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติ และร่างของภาคประชาชน สำหรับข้อสรุปอย่างเป็นทางการของคณะกรรมาธิการศึกษาการตราพรบนิรโทษกรรม หลังใช้เวลาหลายเดือนในการพิจารณาศึกษา โดยมีการเชิญตัวแทนจากฝ่ายต่างๆเข้ามาร่วมชี้แจงและให้ข้อมูลได้ข้อสรุปหลักๆคือ 1. ให้นิรโทษกรรมคดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง นับตั้งแต่ปี 2548 จนถึงวันที่กฎหมายนิรโทษกรรมมีผลบังคับใช้ โดยในรายงานของคณะกรรมาธิการเสนอให้มีคณะกรรมการพิจารณานิรโทษกรรมที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน และมีบัญชีแนบท้ายว่ามีคดีประเภทใดบ้างที่คณะกรรมการสามารถใช้อำนาจพิจารณาได้ว่าเป็นฐานความผิดที่สามารถนิรโทษกรรมได้หรือไม่ เข้าเงื่อนไขตามที่กำหนดหรือไม่ ภายใต้หลักสำคัญคือคดีที่จะได้รับการนิรโทษกรรมนั้นต้องเป็นคดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง ข้อที่ 2 คดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ข้อสำคัญคือคดีที่เกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตมาตรา 288 และมาตรา 289 ซึ่งเป็นคดีที่ถือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ไม่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการนิรโทษกรรม สำหรับคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 และ 289 คือคดีอาญาร้ายแรงที่ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต มีโทษขั้นต่ำคือจำคุก 15-20 ปี โดยมาตรา 288 บัญญัติว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี ส่วนมาตรา 289 ก็เป็นเรื่องของการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต เช่นฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเหตุใดที่จะกระทำหรือได้กระทำตามหน้าที่เป็นต้น ข้อประเด็นที่ 3 คดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองได้แก่คดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 และมาตรา 112 ทางกรรมาธิการไม่สามารถหาข้อสรุปที่เป็นมติของกรรมาธิการได้จากสาเหตุกรรมาธิการเสียงแตกหลังจากคุยประเด็นนี้หลายสัปดาห์เพราะกรรมาธิการจากพรรครัฐบาลและฝ่ายค้านเช่นภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์รวมถึงเพื่อไทยบางคนเช่นนพดลปัทมะอดีตทนายความส่วนตัวของทักษิณที่ไม่เห็นด้วยกับการให้นิรโทษคดี 112 ขณะที่กรรมาธิการจากพรรคก้าวไกลสายนักวิชาการรวมถึงกรรมาธิการเพื่อไทยสายเสื้อแดงเห็นด้วยให้มีการนิรโทษกรรมคดี 112 แต่ในกลุ่มนี้ก็ยังเห็นต่างกันเป็นนิรโทษแบบมีเงื่อนไขกับนิรโทษแบบไม่มีเงื่อนไขจนสุดท้ายเมื่อหาข้อสรุปไม่ได้จึงต้องใช้วิธีให้มีการบันทึกความเห็นของกรรมาธิการแต่ละคนไว้ในรายงานของกรรมาธิการที่เสนอต่อสภาเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานเอกสารว่ากรรมาธิการแต่ละคนจากพรรคการเมืองใดหรือกรรมาธิการคนนอกที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองใครสนับสนุนให้มีการนิรโทษกรรม 112 และใครคัดค้านตลอดจนบุคคลใดเสนอให้นิรโทษกรรมแต่ให้นิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไขเช่นเสนอให้มีการตั้งเงื่อนไขว่าต้องห้ามกระทำความผิดซ้ำเป็นต้นซึ่งความเห็นจากฝ่ายที่เห็นว่าควรนิรโทษกรรมคดี 112 แบบมีเงื่อนไขที่สำคัญคงไม่พ้นความผิดและแนวทางของผู้นำพรรคก้าวไกลที่เป็นหัวหอกในเรื่องของนิรโทษกรรม 112 จนเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่เสนอร่างพรบนิรโทษกรรมเข้าสภาจากเอกสารบันทึกการประชุมของคณะกรรมาธิการที่มีการเผยแพร่ต่อสาธารณชนให้ข้อมูลไว้ว่าชัยธวัชหัวหน้าพรรคก้าวไกลกรรมาธิการและที่ปรึกษากรรมาธิการให้ความเห็นกลางที่ประชุมกรรมาธิการเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมสรุปประเด็นสำคัญไว้บางส่วนดังนี้ ผมเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมผู้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แบบมีเงื่อนไขโดยให้อำนาจของคณะกรรมการนิรโทษกรรมในการกำหนดเงื่อนไขให้ผู้ถูกดำเนินคดียอมรับเงื่อนไขก่อนเข้าสู่กระบวนการพิจารณานิรโทษกรรมและกำหนดมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำหากไม่ยอมรับเงื่อนไขก็ถือว่าเสียสิทธิ์ในการพิจารณาสำหรับการกำหนดเงื่อนไขเพื่อเข้าสู่การพิจารณานิรโทษกรรมที่เป็นรูปธรรมแบ่งเป็น2ส่วนคือ 1. การเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เกิดการสนทนาระหว่างผู้ที่กระทำผิดหรือผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดกับคู่กรณีหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดหรือผู้ที่กระทำความผิดได้แถลงข้อเท็จจริงว่าเรื่องใดที่เป็นเหตุหรือเป็นแรงจูงใจให้กระทำการเช่นนั้นประเด็นที่ 2ให้มีกระบวนการหรือเงื่อนไขอื่นที่เป็นไปตามแนวความเห็นของหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงเช่นการเข้าสู่กระบวนการรับข้อเท็จจริงหรือเข้าร่วมกิจกรรมบางอย่างส่วนมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำโดยหลักการไม่สามารถกำหนดมาตรการให้กับผู้กระทำความผิดเหมือนกันทั้งหมดได้ แต่ต้องพิจารณาจากพฤติการแห่งคดีเช่นหากเป็นการกระทำความผิดโดยการแสดงความเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์การพ่นสีกำแพงหรือพฤติการอื่นอาจกำหนดห้ามกระทำการเช่นนั้นในช่วงระยะเวลาที่กำหนดหรือในช่วงระยะเวลา3ปีหรือ5ปีเพื่อให้มีเวลาในการคลี่คลายความขัดแย้งให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ไม่ควรห้ามกระทำการตลอดชีวิตเพราะเป็นการกระทำความผิดที่เกิดจากการแสดงออกทางการเมืองชัยธวัชระบุว่าการกำหนดเงื่อนไขในการนิรโทษกรรมและมาตรการดังกล่าวนั้นมีข้อดีคือแม้การนิรโทษกรรมคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองอาจมีผู้ไม่เห็นด้วยจำนวนมากแต่กระบวนการเช่นนี้จะทำให้เกิดการยอมรับและรับฟังได้มากขึ้นเป็นต้น และแน่นอนว่าเมื่อสภามีการประชุมพิจารณารายงานดังกล่าวคงมีทั้งสสทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านอภิปรายกันหลากหลายจากนั้นก็ต้องรอดูว่าเสียงส่วนใหญ่จะลงมติรับทราบรายงานและข้อสังเกตของกรรมาธิการด้วยคะแนนเสียงอย่างไรโดยเฉพาะท่าทีของพรรคเพื่อไทยต่อการนิรโทษกรรมคดี 112 หลังทักษิณชินวัตรที่เพิ่งจัดงานวันเกิดครบรอบ 75 ปีไปตกเป็นจำเลยคดี 112 ที่ศาลอาญาที่หากสุดท้ายสภาเอาด้วยกับการให้นิรโทษกรรมคดี 112 ทักษิณก็ได้ประโยชน์ไปแบบเต็มๆ